ความงามพี่น้อง
ปลาดุกตัวใหญ่ๆพี่น้องเฮาไปสามาได้
มัน เออเดี๋ยวนี่ละไป
เอามาเด้อบ่ได้กิน ก้อย
ชูรส
ข้าวคั่วพริกป่นประตู เฮ็ดแนวกิน ใส่บักม่วงลงไป ตอนใหญ่ก็สิได้กินตอนใหญ่ตะไคร้หอมแดงจ้ะ
ตะไคร้ลูกโดด เตรียมสอนนะเบา
พี่น้อง คั่ว โอ้ยก้อยปลาดุกจ้ะ
บ่ได้ไปใส่มาใส่เลยเสียตัดตัดเลยดิ
ก้อยปลาดุกโอ้ยเป็นตาแซ่บคักไปรุ่น
หอมห่วยๆแล้ว
พูดน่ะ
สวัสดีครับสวัสดีช่วงสีบายครับพี่น้อง มื้อนี้ครับได้เมนูเด็ดๆฝากพี่ตาน้องเหมือนเช่นเคยครับ พี่น้องเอ้ย ทีมงานกำลังมาครับ ไปเบิ่งกันเด้อพี่น้องครับเมนูหยังครับพี่น้อง
สวัสดีครับไปรุ่นครับพิสารบางนาครับ
จ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าแม่นางไอจ้า
พอดีมีของฝากของตอนมาให้ กับทีมงาน
นี่มาแตาใส่ไฟรุ่น
อีสานบ้านดงน้อยพอยังรุ่นมันเพิ่นเขียนว่า
นี่ อัน แม่บัวทองใจเมตตาจ้ะ
เป็นเคย
เพิ่นทำงานอยู่จังหวัดสมุทรปราการ
อยู่อำเภอเมืองเจ้
เจ้าว่าสิเป็นหยังเฮามาลุ้นนำกันเด้อจ้ะ
เปิดเบิ่งครับพี่น้อง
เปิดไว้ไม่ตู้เอาพอดีมันเป็นยันตรงนี้ จวบมันเลย
แม่บัวทอง ก็ล็อกอยู่ ใจเมตตาเราเคยฝากเสียชแนลไว้เฮานะ
โอ้โห
เสียชแนลไล่สะกอตไล่แทน
อันแม่นอันนี่มันสิเป็นไฮโลที่ในหันกำลังก็ล็อก
จาก เดี๋ยวนี้จักสิแม่นหยัง
อยู่แม่นไงแดดอันนั่นมา
คอมเมนต์กับคอมเมนต์ประจำได้แม่บัวทองใจเมตตาเนี่ย
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ
ลุ้นกันครับพี่น้อง
ช่องเบิ่งประจำ
สิเปิดได้บ่นี่วะติ
เป็นเบิ่งประจำเฮาเบิ่งเฮาประจำ
เดี๋ยว
พร้อม
เปิดไปข้าวคนเปิดก่อนข่อยเรื่องหามบอลเปิดอยู่
โทรมามื้อนั้นแม่ตู่หลงคนขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ <laughs> บางเที่ยก็ลืม เนี่ยคันว่าบัวตองใจเมตตานี่จำได้คักขึ้นใจ
บู
เพราะว่าอันอยู่ในอันเล่า
ไม่คอมเมนต์
รักคอมเมนต์ประจำทุกคลิป
มันถือทางหมดแล้วแม่ตู้เปิดมาแล้วแม่ตู้
อ่านทุกคลิปเด้อจ้ะ
จะได้หาคนมาพี่รุ่น
ข่อยก็ จังหวะอีกติ
มันก็ถือทางแล้วตัว
นี่ เอาเดี๋ยว นี่แน่
โอ้ตัวนี้อันนี้
เออน่ะ เออ
ตัวปิดเพิ่นอยู่ทางนี้
โอ้ยเนาะ
บาดนี้พี่น้อง
เอาบัดนี้ โอ้
โอ้
ของหอมของหอม
ของหอม
หอมแดงพี่น้องหอมแดงหอมแดง
ของหอม หอมแดงโอ้
โอ้ต้องหอมทั้งกระเทียม
มันหยังล่ะไปรุ่นนั่น
หอมทั้งกระเทียม
แนวแซ่บแนวนัวตัวนั้น
โอ้
โอ้
เครื่องปรุงแต่ง
น้อง
เอามีกระดาษพร้อมเดี๋ยว
เครื่องปรุงเฮานี่ละโอ้เนี่ยแต่งดูแต่งกินจ้ะ
แนว
หอมกระเทียม
ปรุงอาหาร แนวปรุงอาหาร
เฮ็ดอาหารเฮา อ๋อ หยังล่ะ
วาง
เป็นหมาย
มีจดหมายน้อยพร้อม
ได้มีตู้
บอกเลขความติ
จดหมายหน่อย
จดหมายน้อยพร้อมติ
อ่านกันไหนแม่น้องไออ่าน น้องไอตาดี
ของฝากเล็กๆน้อยๆให้ทีมงานอิสานบ้านดงน้อยทุกคนจ้า ไว้ทำกับข้าวกินกันนะคะ จาก พี่บัวทองขอบคุ้ณจ้
โอ ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณหลายๆนะครับ
า
เด้อจ้ะ
ที่ส่งของฝากของตอนมาให้ พอดีแล้วครับเดี๋ยวนี้อยู่ได้กินพาพี่น้องไปเบิ่งในอยู่ได้กินเฮาบัดนี้
อันพี่บัวทองขอโทษเด้อที่แม่ตู่เอิ้นแม่ขอโทษหลายๆเอิ้น เอิ้นพี่บัวทอง
อ๋อเดี๋ยวฟังอยู่
แม่น้องไอ้เอิ้นพี่แล้วเนาะ
เดี๋ยวสิเอิ้นแม่สิแก่เกินไปโพด
วันละบ่ได้ว่าพี่เด้นี่แม่น้องไอ้เอิ้นเอง
ติ วางสั่นติ
แม่น้องไอ้เอิ้นเอง
ไป
ไปเบิ่งน้องกินครับพี่น้อง
หลายๆเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆที่ฝากของอัน แต่งปรุงอาหารมาให้จ้ะ
นี่สิจะฟ้าไปตากแห้ง
ทำการทำงานก็ให้ลำดำรวยๆสุขภาพ
สวัสดีปีใหม่นะครับ
แข็งแรงเด้อจ้ะโชคดีปีใหม่จ้ะ
อ๋อมื้อนี้เฮาสิได้หยังกินแหน่ลุงรุ่น
อันดับแรกก็คือมี ต้มหอย กับตำบักหุ่ง
หอยเฮาไปสาปลามามื้อนั้นพี่น้อง
แม่น
ต้มก้อน หอยก้อน
แล้วก็สิมีย่างปลานิ่น เผาปลานิ่นแล้วก็ ลาบก้อยปลาดุก
อ๋อ ก้อยปลาดุกเผาปลานิ่น
โอ้ยโจ้ถ้าอ้อมน้ำนี่เปียว
เออจงไว้น้ำขันต้มกินบ่หมดดอก
ก็เลยเนาะ
เฮาสิลาบเฮาสิก้อยบ่าวปุ้ย
ก้อยใส่บักม่วง
โอ้ปลาดุกนี่ติ
แม่นตัวความ
ปลาดุกตัวใหญ่ๆพี่น้องหมู่เฮาไปสามาได้น่ะ ย่างเราเสียไปก้อยใส่บักม่วง แม่ยังประตู
ปลานิ่น ปลานิ่นตัว
ทางนี้สิเผาปลานิ่น
เผาปลานิ่น
ตำบักหุ่งเอาพี่น้อง โอ้ก้อยนี่ ท่านใจดีตัวนี้
อันนี้เปลี่ยนคนดังเลยมั้ง
เป็นคนดัง วันนี้บ้าปุ้ยดังติ แม่พี่น้อง
จากครอบครัวเลยทาน ทุกละที่ฮะ
ไม่บ่ได้จักหน่อยก่อนพี่น้องจังสิก้อย หยังกาแฟ
ปลาได้ลูกนี่
ทางนั้นเผาปลา ทางนี้ย่าง
เผาปลานิ่น
พุ่นละเตาพี่น้อง
อบเกียร์ เอาอกโล พญรุ่นว่าบักม่วงอยู่อันข้างต้นบักนาวพะนะ
อยู่ใส่ละ พี่น้องหาบักม่วงสิไปก้อยใส่อันปลาดุกจ้ะ
ต้นใดคือสิเป็นหน่วยแล้วเดี๋ยวเห็น
ใส่ล่ะแล้ววานมีหน่วยหนึ่งพะนะ
โอ้พี่
ใส่ล่ะ
เนี่ยเขาว่าแต่
โอ้
อยู่ข้างต้นยอ
ไปเบิ่งพี่น้อง บักม่วงอีหยังจังไดมาเป็นยามนี้ใส่
เป็นอัน
โอ้เนี่ย
เป็นตะโดนก้อนหมูดอก
โอ้ยพี่น้องหน่วยเดียวนี่เดียว
หน่วยเดียวนี่ล่ะพอได้ใส่อัน
ก้อยใส่อัน ปลาดุกจ้ะเอ้ยจากต้นแต่ว่าหน่วยเต็มอยู่เพีย
น้อยๆมัน
น้อยๆหน่วยใหญ่มีอันเดียวพี่น้องโอ้
นี่ละใส่บ่หมดดอก แข่งไปน้ำห่อ
เอาบักแข่งน้ำ
กินกับลาบกินกับอันที่ยังก็ก้อย
ก้อยปลาดุก
ก้อยปลาดุก
เอิ้น <laughs> ก้อยปลาดุกใส่บักม่วงพี่น้อง แข่งน้ำ
หน่วยเดียวกับสมดอก ห้างเขานำเด้อ
ผักกาดโอ้ยแล้วปลูกดีไว้ บ่ทันเอาบ่ทัน
ว่าสิปาดขั้นสมอยู่
ปาดขั้นสม
จังสิได้กิน
ผักสะระแหน่เฮาอยู่กระถางใดล่ะ
กระถางพุ่นแล้วก็ไป
ทางใดล่ะผักสะระแหน่เฮา
พุ่นกระถางพุ่นผักสะระแหน่มา เอาย่างละเล็กละน้อยไป
อันนี้ยังคันโอ้นี่ติทางนี่ติโอ้สะระแหน่ก็งามอยู่ตัวเนี่ย
นี่ละนี่ละมันสิปนอยู่กับตังชาย นี่เด้
อ๋อตั้งชายอันนั้น
มันสอดออกมาอ่ะ
อันนี้สะระแหน่โอ้นี่ล่ะแนวกินกับละอันก้อยบ่แม่นลาบพี่น้อง
เนี่ย นี่ละ ก้อย
สะระแหน่งามอยู่
ก้อยปลาดุกพะนะ
ก้อยปลาดุก
นี่ซ้ำนี่ก็สิพอใส่แล้วล่ะ
ไป โอ้กลับมาทางนี้หอมแล้วตัวบ่ปุ้ยนี่
มันยังไง
ปาดพี่น้องปลาดุกตัวใหญ่ๆ เอ้ยเป็นตะก้อยแซ่บคักขนาด ทางนั้นปลาเผา ปลานิ่นเผาจ้ะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
พี่เด้ผักสะระแหน่เฮา
ยังประตู ปลา สะระแหน่มาจากห้องน้ำเจนี่
หดน้ำว่าสิเอาลงกะละมังแล้วบ่ทันได้เอาลงจนว่ามันพอกินแล้ว
โอ้ ใส่กันมั่งมัน งามแล้วตัวนี้
งามแล้ว เดี๋ยวสิเอาลงกะละมังใหญ่อยู่
มันคักพอตุย
ใกล้ได้ฟักแล้ว
ไปแล้ว
ส่วน
มาฟักไปเสียแตะเนื้อ จังฝักฝักคือเก่าแล้วว่ะ พี่น้องลงเลย พอไปบ้าปุ๋ยนี่
ใส่การแล้ว
อ้าวบัดนี้โอ
สาม้ตัวเนียนๆครับ
ย ว่าท่านได้ก้อยก็หอมแล้วพี่น้องสามตัวใหญ่ๆไป
ก็ต้อง ก้อยดอกคำเขาบีกิโล
แต่บีใบเขาแซ่บแต่บ่ปุ้ย
บ่ต้องลาบดอก
หอมมือห้อยเนาะ ปลาดุกมัน
มาต้องลาบไปติ
บีปลาแดกบองให้หน่อยใส่
มันจวดๆเลยเนาะ
คักปานหยัง
เป็นไดข่อยบ่ยั่วเหือว่าเด้อเนาะแม่ไฟ
<laughs>
ฝากมาเปียง
เอามาเด้อบ่ได้กิน
แนวบ่เคยได้เฮ็ดก็ได้เฮ็ด
เอา
<laughs>
ขูดเด้แม่นบ่ขูดเอาเนื้อมัน
แม่น
ขูดขูด
ปลาซีนก็ได้นี่
เดี๋ยวให้ตุ๋ยยำหมูม่วง
แต่
นี่บักม่วงเด้อพี่น้อง
ทั้งบักฮุงทั้งบักม่วงพี่น้อง
ม่วงหน่อยแม่นุ่ม พอได้ก้อยใส่ปลาดุก
ปลาเนื้อแน่นคัก
ซอยกัน
ปลาดุกบ้านเฮาจังซี่ล่ะเบา
เครื่องแม่น้องไอ้ก็เฮ็ดไปทาแล้วพุ่นเรียบร้อย <laughs> อย่าสบาบ่เฮ็ดน้ำหมู่เด้อเฮ็ดทาแล้ว
ฝีมือแม่นน้องไอ้
ฝากมาเปียงแม่น้องไผ
<laughs> เฮ็ดไปทาเรียบร้อยแล้ว
เป็นไดเจ้าติเป็นไดละปุ้ยที่
โอ้มื้อคืน
เฮ็ดหน้าที่
ว่าเด้อเนาะ
ทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งเรายังบ่ทันได้ออกจากป่ายางอยู่ข่อยโทรไป
เอ้าไปเฮ็ดหยัง
เราไปกรีดยาง
ปลาทั่วปานนั้นติ ฝีมือตัว
โอ้ยคักแท้บ่าวปุ้ย เนื้อมันแหม
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ปลาดุกบ้านเฮามันเนียน
โอ้โห
เนื้อแน่นดีครับ
แต่แซ่บดีครับ เนื้อแน่นๆปลาดุกนาเฮาจ้ะ
มันครับฮ้อนพี่น้องเอ้ย
มันคักพี่น้องเอ้ย ปลาดุกใหญ่สามตัว ก้อยใส่บักม่วง คักเป็นหยังแล้วบัดนี้
หอยเอาหมดแล้ว
พี่บ่ท่องฝากแนวอัน นั้นมาถื
ที่เมืองบักฮุงกรอบดีครับ
กแนวคักจ้ะหอมกระเทียมนี่ขาดบ่ได้ เฮ็ดแนวกิน หยังลงรุ่นทางนี้
เอ้า
เอา <laughs> มันสิมาแห้งแต่พี่น้อง
มันหลุดมือเด้อ อัน
เพิ่นด้วยเราสมีพ่อเนาะเอา20
เสียงมาฟักติ
เสียมาฟัก
บาทเนาะ
เออซ้ำมันก็ได้ไม่ตัว
ที่เบิ่งกรอบครับ
เราต้องตำหลาย ตำจักน้อยๆพ่อเสียดายนี่
พ่อเสียบๆนี่ฮะพ่อเสียดายแม่น หอมตะไคร้น้ำจังน้อยๆเวลาเฮาคุยไปแล้วมันสิถือกิน หอมตะไคร้หินน้ำหอม
ใส่ตะไคร้น้ำติ
ผักนานาชนิดแม่น ถือว่าเสริมสมุนไพร
ตะไคร้หอมแดง แล้วแล้วติว่าปุ้ย <laughs> เปลี่ยนกันเด้อพี่น้องมื้อนี้ได้เฮ็ดหมดทุกคนแท้ๆ
เป็นได้เจ้าไว้ดิ
หัวมันเป็นแนวใส่ดอกเนาะพี่รุ่น
<laughs> บ่ได้อยู่ซื่อๆแท้ๆเอา
บ่เอาเรียบเลยเรียบเลยหัวมันน่ะ
เอ้ย
ฟักจักบาทกันบัดนี้
บ่ต้องฟักมุนคักดอกเบิ่งรุ่นแม่น
เอาซ้ำนี่แล้วเนาะ
เฮาก้อยบ่แม่นลาบพี่น้องเอาเบ้ย
มา หอม
แซ่บ
ห่วยๆพี่น้องเอ้ย ดึบ
โอ้บักม่วงใส่ไปหั่นเครื่องใส่ไปหั่นก็ได้หลายตัวเฮา <laughs> ปลาดุกพี่น้อง บาดเนี่ยเบ้ยบักนาวจากต้นเฮามาก้อยใส่ก็สิหอมคักเนาะ
บักนาวแหน่บักม่วงแหน่ใส่น้ำกัน
เนี่ย น้ำดีคักพี่น้อง ใส่ทั้งบักนาวทั้งบักม่วงติลุงรุ่น
แม่น
ก้อยบักม่วงเฮาก็ใส่บักนาวอยู่ติพี่น้อง <laughs> ก้อยว่าก้อยบักม่วงแล้วก็ใส่แต่บักม่วงเด้
คิดว่าที่นี่ล่ะ ก็ได้
แม่นเนาะ <laughs> ก้อยบักม่วงมันก็สมแล้ว
พร้อมปรุงเด้บัดนี้
มาปรุงบัดนี้พี่น้อง ก้อยปลาดุกจ้ะ ก้อยปลาดุกใส่บักม่วงอ๋อเผ็ดคักเลยพี่น้อง เอาพริกเฮา
ชูรสเอา พอเทิน
แซ่บผงนัวลงไป นี่
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วพริกป่นประตูขัวใหม่ๆขัวมาเช้านี่พี่น้อง
หอมปานใดบัดนี้
หอมคักเป็นหยังหรอก
น้ำปลาแดกน้อย
ขาดบ่ได้ก็แม่น้ำปลาแดกนี่ล่ะ เฮ็ดแนวกินเฮา ต้องปลาแดกใส่จักหน่อยจ้ะ
เพราะมันสิมีความหอมของปลาแดก
แม่น อาหารอีสาน ขาดบ่ได้คือปลาแดก
ห้องโว้เด้มื้อเช้านี่
ปลา <laughs> น้ำปลาเฮาเปิดอันฝาอัน
อ๋อ
จุกบ่มีพี่น้องฝาโอ้แม่เจี๊ยบให้ ขวดใหญ่
แม่น
<laughs> จัดให้ <laughs> เลยบ่มีจุกซ้ำใหญ่เลย
ใหญ่แล้วบ่มีจุกซ้ำ
เอาบัดนี้ มาคน
หอมห่วยๆ
หอมข้าวคั่วพริกป่นพี่น้อง
เอานี่ลงเลยห้องเนาะ
เอาม่วงมา นี่ที่เด็ด
ที่เด็ด
ก้อยบักม่วงจ้ะ
ที่เด็ด
ตำบ่พี่รุ่นว่าตำสิ
ม่วงลงไป
บ่ตำได้เบา
มาตำ
นี่แม่น
เนี่ย คนใส่เลย
ผู้ได้กินต้องง่ายอยู่บ่ถือก็ตอนมา
โอ้ย
<laughs> ผู้อยู่กับผู้สับบักม่วงเด้อสับบักม่วงตอนใหญ่
ผู้เว้านั่นแหล้ว วัยรุ่นนี่แหล้ว
สับตอนใหญ่ก็สิได้กินตอนใหญ่ล่ะ โอ้ยเป็นแซ่บพี่น้อง
หอมห่วยๆ
ก้อยบักม่วงจ้ะ
มาเอานี่ลงมานี่
เอาเครื่องเฮาจ้ะโอ
ชุด สมุนไพร้
ยครบเครื่องเลย
มีสะระแหน่ผักชีกินหัวหอม
โดดตะไคร้หอมแดงจ้ะ
ตะไคร้ลูกโดด
ลงไป
สูตรเสียงดูไปสิมาชี้น้อง
บ่เด้อบ่เด้อจี
โอ้ยเป็นตาแซ่บแท้บ่าวปุ้ยเอ้ยมาซิมเด้อบัดนี้
เตรียมสอนเบา
นี่พี่น้อง นี่ หอม ข้าวคั่วพริกป่น เข้าไปจังหน่อยโอ้ยเลือดน้ำลาย <laughs> เลือดน้ำลายถ่านแล้วทางนี้พี่น้อง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น หอมมาเป็นตัวเอาเบามาซิมาดิมา
เอา ปุ่น
แม่นแล้วบ่
มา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 ชิมโอ้ยแต่แซ่บครับ
จางว่าจางเข้มไว้เข้ม ขาดอันไหนบอก
ห้ามตัว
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 มาพี่น้องชิมชิม
อืม
ติดสมไว้ลอยเองหน่อยคือทางอยู่ดิ
เดี๋ยวท่านได้กินอยู่
เย้บ่ทำ จางว่าจางเข้มก็ว่าเข้ม
เอาปลาหน่อยเนาะ
น้ำปลาหน่อยติ
น้ำ
เอามา
หน่อย
ปลาลงอีกจักหน่อย
โอ้ ขันตาพี่นี่ก็ยุ่งไม่ได้เฮาดิติ
ตะเลิดบ่ได้เด้อพี่น้องเบิ่งขวดน้ำปลาเฮา
พอวะนี่ นี่เนาะ
นั่นละ
<laughs> ขวดน้ำปลาเฮา <laughs> บ่มีจุก
ผู้ใด จะไปชูนแขนศอกเด้อ
ขวดน้ำปลาบ่มีจุก <laughs>
ไปชูนแขนศอกว่าอะไรเด่น
เอาบัดนี้ก็มันแซ่บตัวบัดนี้เติมน้ำปลาได้ที่แล้วโอ้ยผ่าน
แม่เห็นบ่ปุ๋ยว่าพลาดเลย ตำหุ้งบ่นี่
ตำหุ่งพี่น้อง แม่น้องไผว่าอยู่ญาติคุกกับสากแล้วไว้
<laughs> ย่านเราไปนำติ
ยานเราหนีจะขี่ตัวแรกไปร่ำ
<laughs> ย่านเราพกใส่กระเป๋าขึ้นรถทัวร์ไปนำ
แมน
โอ้ย
โคกมันตำแซ่บ
แมน
<laughs> เราว่าเราบ่อยู่ห้ามไผจับเด็ดขาดว่าติ
โคกเย่กับสากไปใจ เอาไปกรีดยางน้ำโมบุโคกกับสากเรา
เราเข้าสวนป่ายางพุ่นแล้วเราไปหากรีดยางอยู่พุ่นแล้วเชียงคานพุ่นแล้วพี่น้อง
จักหน่อยก็จะเป็นเจยางตัวเนี่ย
จังน้อยก็เป็นเจ้เลยเด้
แมน
บ่ธรรมดาเด้ <laughs> เจ้สวนยาง
ลงไป สูรสแม่เกียบครับ ปลาแดกครับพี่น้อง
เสียบผงนัว
โจ
เนี่ยสนท้องท้องท้อง
ปลาครับพี่น้อง ปลาตรงตวงครับ
ยังเด้อบ้าปุ๋ย
อย่าพลาดเด้อ
ขวดน้ำปลาเฮายังเด้อ
ออกได้กาแฟจะมาสูนก้นขวด
ตะเลิดบ่ได้เด้
ถองศอกก็ได้เด้อ
ขวดบ่ได้เด้
โจ
ล้างทำไมเด้อลูกเอ้ย
น้ำตาลบ่บ้าปุ๋ย
น้ำตาล
สูตรแม่นางไฟต้องมีน้ำตาล
แต่ละคือมีแต่รสดี
โยโยโยจังหน่อย
มาพี่น้อง
มา
มา
เอาใส่บักนาวเลย
ใส่แล้วเด้อ
ติเอาลงไปค่ะบัดนี้เฮา
ปึ๊บ ปึ๊บ มาพี่น้อง
มามันกดปัดกันเนี่ย ฟอดทีให้พี่น้อง
ล่มกันแล้ว
<laughs> ลุ่มน้ำกัน
ผมลมบ่ลมบ่ติ
<laughs> ลมบ่ว่าลม
ซิมซิมซิมพี่น้อง
กินมันกันนะมาปุ๋ย
มาเด้อพี่น้องครับ
น้ำลายแตกน้ำ หยังเติมหยังบ่บัดนี้
จางเข้ม
พอดีเป๊ะ
ผ่าน
เอาอ่านกัน เอาบัดนี้ บัว โอ้ลืมปูดองมาใส่บ่ปุ๋ย
เอาไปใส่แล้ว
ตายจะสิแล้วก็มาลืมปูดองพี่น้อง
เบิดปีเลยเจ้
แม่น
มาทางนี้พี่น้องบัดนี้เบ้ยก้อยปลาดุกจ้ะ
บ่ได้ไปใส่มาใส่เราไปรุ่นเตรียมตาตักเลยเด้
ก้อยปลาดุกโอ้ยเป็นตาแซ่บคักเด้ลุงรุ่น
หอมห่วยๆแล้ว
พูดน่ะเอ้ย
นะ
สุดเท่านั้นแล้วเบ้ยมีของแถมมีของ
สะระเนียพร้อม
สะระแหน่พร้อมจ้ะ จานที่สอง โอ้ย ขอจักจานแหน่พี่น้องว่า
มีว่าติ
<laughs> พี่น้องว่าขอจักจานแหน่
เป็นกับแก้มก็ได้กับของก็เสียบพี่น้องเอ้ยสูตรนี้
แต่แซ่บคักขนาด
นะ
แถมสะระแหน่ บับลงไป
ไปบัดนี้
ไปเสิร์ฟ มาเด้อจ้าแล้วแล้วบัดนี้โอ้ยก้อยปลาดุกใส่บักม่วงจ้ะ ทางนี้แม่นปลาดิ้นเผา ตำบักฮุงจ้ะผักเฮาสองถาดเพีย ทั้งหอมทั้งผักซี่ทั้ง มักมะละจ้ะ
มะละหวานตัวนี้
มะละหวาน
นี่
เสียวเดี๋ยวก่อนเอาเจ้าของกินนี่เถอะ
ข้อยก็จะเอาเจ้าของเฮ็ดไปละ
เย่ของไปของมันก่อนสิ
แม่น มาพี่น้องมา
เดี๋ยวเบา
อืม
<laughs> มาเผาบ่ปุ๋ย
แซ่บ นั่นแหละเริ่มเศร้า
มาเด้อจ้ะ
ใส่ของปืนได้บ่
แม่บัวทองใจเมตตามาเด้อจ้ะ ที่ปากหอมไม่กินขอบคุณหลายๆ
FC สุหมองสุบอนแล้วครับมันกินข้าวสวยนำกัน
หอมกับลาบปลากัน
สมที่มอยอยู่
มันติดบักม่วงหอมหินเนาะเบา
ครับ
ผักกระเดาเขาก็มีเด้ออยู่ข้างล่าง กับก้อยปลา
ผักนานาชนิดตัวไม่น้อยว่า
นี่ครบผัก
มะละหวานๆนี่ไปรุ่น
หืม
มะละ ยำเบิ้งมาเสียข่อย
มันละมากเลย
น้อยเดียวแบ่งกันกิน <laughs> มะละ
เอาก็เป็นแน่
กับซี่กิน
ห่อได้จะไปยังไง
เป็นสระเมตุ ผักกาดเสียๆก็อยู่ตุ่มคักเนาะลูก ที่หลายนั่งไกลเลย
แม่แม่
แม่มาสินค้าไปอบรมลูกพี่น้อง
ประชุมผู้ปกครอง
แม่น
เรียนไหม
แม่มันสิอบรมลูกติ เป็นที่เตือนไม่เด้อติ
อยู่รุ่นถึงบ่
บ่มักปานใดดอก
เนี่ย
มันแซ่บมันฝีมือเจ้าของเดี๋ยวสิไปซิมให้อยู่ดอกตำหุ่งเพิ่นนั่นเอาไปลง
แซ่บคือกัน
ชิมให้นำนะ หอมบ่ขึ้นในบ่รุ่น หอมบ่ขึ้น
หอมมาจากไสก็สมุทรปราการติ
หวานหวานเด้อ
เราอยู่
แม่น
ทำงาน
เดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนเนาะช่วงนี้เนาะ
เรือฮ้อนเลยก็บ่แม่นหนาวนำแต่ว่าบ้านเบาแอว่าหนาวเด้อ คลิปเบาแอ
เห็นแต่แม่น้องไผรีวิวเบิ่ง
เป็นอยู่ไกลภูเขาเนาะ
<coughs> ห่อน้ำโขงใส่ขวดเอ็มร้อยมาฝากกันเด้อแม่น้องไผ
ซิมมื้อค่ำหน่อยเตียว
มา เกิดมาตั้งแต่เห็นน้ำโขงเที่ยวอยู่
เกิดมาท่านเห็นแต่บ้าปุ๋ย
บ่เห็นแต่ห้วย
ฮะ
แม่ผมเพิ่นน่ะไปเอา เพิ่นไม่จอดรถไถ
บ่
แต่ถือมาจนฮอดบ้านแล้วเพิ่นก็สิสวด
อืม
บ้านได้แรง
ไปขอ
นั่งลงนั่งลง
ฝนเพิ่นไปขอฝน
โอ้ขอฝน
เออ
อืม
โอ้ท่านจบ
ไปตักเอาน้ำโขง
อืม ศักดิ์สิทธิ์อยู่ดิอืม
ตัวเก่าตัวพอตัวแม่เพิ่น
อืม
น้ำโขงมันมีแห้งแล้งเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
แม่น แม่นอีหลีตอนบ่เคยขาดจักเที่ย มีตลอด
ขอแล้วบ่กิน
รู้สึกเกรงใจ
นี่มันต้องกับก้อยแหม
หึ
ซอยจุ
เอาล่ะ
ก็เข้ากัน ยามได้กันลงหม้องเดียวกันคือเก่า
แซ่บคือเก่า
แม่น
มันอยู่กับผู้มักคือว่า
เป็นอะไรที่นี่ตำบักหุ่งอะ
แซ่บแล้ว
แซ่บอยู่
ผักกับลาบปลาเข้ากัน
อืม โอ้ยเสียบ หัวหอม หัวหอมกับปลาปลา
ลูก ขอบคุณ FC ครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามอิสานบ้านดงน้อย มื้อนี้ ก้อยปลาดุกใส่ม่วงเครื่องตำบักหุ่งปลาเผาครับพี่น้องโอ้ยสุดยอดแซ่บอีหลี จังได๋ก็ลงไปกรุงเทพกรุงไทยแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อพี่น้องทำการทำงานก็ขอให้การงานเจริญรุ่งเรืองสุขผู้สุขคนครับ บายนี่มื้อนี้ไปรุ่นพร้อมทีมงานครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีจ้า